ละครชีวิตรัก เจ้าสาวบ้านโคกตอนจบ ลูกตาลสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ ในขณะที่แก้วสอบไม่ติดเลย แม้แต่มหาวิทยาลัยเดียว จึงไม่ขอเรียนต่อ แม้ว่าคนเป็นแม่จะเคี่ยวเข็นสักแค่ไหนก็ตาม ลูกตาลกลายเป็นสาวสวยที่ใครๆต่างก็ชื่นชม มีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบไม่เว้นแต่ละวัน จนนาวาเริ่มรู้สึกหึงหวงขึ้นมาแล้ว ใครมาส่ง เพื่อนที่มหาวิทยาลัยนะคะพี่นาวา ทำไมจะต้องให้เขามาส่งด้วย เพื่อนเขามีรถค่ะ และอีกอย่างบ้านของเราเป็นทางผ่านของเขาด้วยค่ะ ที่หลังบอกพี่นะ ถ้าไม่มีรถกลับ พี่จะเป็นคนไปรับไปส่งเอง จะไม่รบกวนพี่นาวาหรอคะ ไม่กวนหรอก พี่เต็มใจ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันกวน พี่จะบอกเองก็แล้วกัน ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่กวนพี่นาวา หลังจากวันนั้นแล้ว นาวาก็อาสาไปรับไปส่งเธอ แก้วรู้ก็อาละวาดหนัก หาทางกลั่นแกล้ง แกจะต้องจัดการมันนะ ไม่อย่างนั้นล่ะก็อีหนังบ้านนอกนั่น แย่งพ่อนาวาไปจากแกแน่ ค่ะแม่ แกจะจัดการมันเอง หน่อย ไม่คิดเลยนะ ว่านางเด็กบ้านนอกอย่างมัน จะมัดใจพี่นาวาไว้ได้ แม่เองก็ไม่คิดเหมือนกัน ว่านางเด็กบ้านป่าที่เราดูถูก สุดท้ายแล้วมันจะได้ดิบได้ดี สอบติดมหาวิทยาลัย ดูสิเนี่ย มันเรียนเก่ง เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทุกปี แล้วแกสิ ถูกเลี้ยงมาอย่างตามใจเป็นลูกคุณหนู สอบอะไรก็ไม่ติดสักอย่าง โอ๊ยคุณแม่ เลิกเอามันมาเปรียบเทียบกับแก้วสักทีซะค่ะ แก้วเองก็ไม่คิด ว่ามันเรียนแป๊บเดียว มันจะเทียบเท่ากับแก้วได้ อย่าเรียกว่าเทียบเท่า เรียกว่ามันแซงแกดีกว่า มันฉลาดกว่าแกไง คุณแม่ เลิกเอาหนูไปเปรียบเทียบกับมันสักทีเถอะ ก็มันจริงนี่นะ แกไม่อายหรือยังไง ที่นางเด็กบ้านป่า บ้านโคกอีเลิงอะไรนั่นน่ะ สอบติด มหาวิทยาลัยคณะดีๆ แต่แกสอบไม่ติดอะไรสักอย่าง หนูไม่จำเป็นต้องเรียนสูงหรอกค่ะคุณแม่ เพราะว่าหนูจะมีผัวรวย ใครล่ะ ใครล่ะผัวรวยๆของแก ก็พี่นาวาไงล่ะคะ เฮ้อ ทำให้ได้ก่อนก็แล้วกัน ค่อยมาอวด ฉันไม่เห็นพ่อนาวาเขาจะชายตาแลแกสักที แก้วตาวาว ยิ่งโดนแม่ดูถูก ก็ยิ่งหาทางกำจัดลูกตาล แก้วรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นเป็นเสือผู้หญิง เขาเคยเจอลูกตาลแล้วเกิดติดใจในความสวย จึงขายขนมจีบนับตั้งแต่วันนั้นมา แต่ลูกตาลก็ไม่เคยชายตาแล หรือว่าให้ความหวังใดๆกับเขาเลย คุณชอบมันเหรอ คนสวยๆอย่างน้องลูกตาล ใครเห็นใครก็ต้องชอบทั้งนั้นแหละครับ แต่นางลูกตาลมันมีคนมาชอบเยอะนะ ผมรู้ครับ ผมก็เลยจะถอย เพราะจีบมาหลายเดือนแล้ว น้องลูกตาลก็ไม่เคยชายตาแลผมเลย ไม่ต้องถอนหรอก ฉันจะช่วยให้คุณสมหวังเอง หมายความว่ายังไงครับคุณแก้ว ก็หมายความว่าฉันจะช่วยคุณเองนะสิ ฉันจะทำให้คุณได้ตัวนางลูกตาล ฉันจะทำให้คุณสมหวัง แล้วคุณจะได้อะไร ฉันชอบพี่นาวา พี่นาวาเขาเริ่มจะมีใจให้กับนางลูกตาล เพราะฉะนั้น ใครที่มันแยกพี่นาวากับนางลูกตาลได้ ฉันยอม คุณจะช่วยผมยังไง ฉันจะล่อมันออกมาให้คุณจัดการ คุณก็จัดการมันซะ ตามแต่ที่คุณต้องการ ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น นางลูกตาลมันเป็นเด็กบ้านนอก หัวโบราณจะตาย ถ้ามันได้เป็นเมียคุณ ยังไงมันก็ไม่กล้าหึงกล้าอือหรอก ทั้งคู่มองตากันด้วยสายตามุ่งร้าย ว่าแล้วแก้วก็ออกอุบายทำความดีกับลูกตาลมากขึ้น ลูกตาล วันนี้ฉันจะมาช่วยเธอทำกับข้าว มีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกนะ ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันทำเองได้ ฉันก็ทำมาตั้งหลายปีแล้ว ไม่ต้องไม่ได้ เราต้องช่วยกันทำงาน ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอจริงๆนะลูกตาล ถ้าคุณมาดี ฉันก็ดีตอบ แต่ถ้าคุณมาร้าย ฉันบอกเอาไว้ก่อนเลยนะ ว่าฉันก็จะร้ายตอบ แหม ฉันก็ต้องมาดีอยู่แล้วสิ ฉันมาคิดๆดูแล้วนะ เราสองคนก็อยู่บ้านเดียวกัน อยู่ร่วมบ้านกันมา ทำดีกันไว้ก็ไม่เสียหาย รุดชายหนุ่มที่แก้วคุยเอาไว้ แวะมาหาลูกตาลบ่อยๆ แก้วกับแม่ของเธอก็มักจะเปิดโอกาสให้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองเสมอ ลูกตาลไปไหนเหรอ เห็นหรือเปล่าแก้ว ลูกตาลเขาออกไปดูหนังกับแฟนเขานะคะพี่นาวา แฟนเขา หมายความว่ายังไง ลูกตาลมีแฟนแล้วอย่างนั้นเหรอ มีแล้วสิคะ ก็คุณรุธคนที่เขามาบ้านนี้บ่อยๆ คนนั้นแหละค่ะ แฟนของลูกตาล แต่หมอนั่นมันเป็นเสือผู้หญิงเลยนะ แก้วก็รู้ดีนี่นา ทำไมไม่รู้จักเตือนลูกตาลบ้าง เตือนแล้วสิคะ แต่ทำยังไงได้ล่ะคะ ความรักมันไม่เข้าใครออกใคร ลูกตาลน่ะ เขาชอบพี่รุธ ไม่ว่าจะเตือนยังไงเขาก็ไม่ฟังหรอกค่ะ เดี๋ยวพี่จะตามไปดู จะไปทำไมล่ะคะ ไปเป็นก้างขวางคอเขาทำไม เขาอยู่ด้วยกันสองต่อสองเขาก็มีความสุขดีอยู่แล้ว แต่พี่เป็นห่วง พี่ไม่ไว้ใจให้ลูกตาลอยู่กับไอ้หมอนั่นตามลำพัง ไม่ต้องไปหรอกค่ะ ไปแล้วเขาก็จะหาว่าเราอ่ะ เข้ามาสอดเสือกเรื่องของเขา หมูเขาจะหาม อย่าเอาคานเข้าไปสอดนะคะพี่นาวา ชายหนุ่มหัวเสียหนัก พอลูกตาลกลับมาจึงหาเรื่องทะเลาะกับเธอ กลับมาเอาป่านนี้เนี่ยนะลูกตาล รถเสียนะคะ รถใครเสีย รถพี่รุธนะคะ ก็วันนี้พี่นาวาไม่ว่างไปรับไปส่ง จริงๆแล้วลูกตาลก็ตั้งใจจะนั่งแท็กซี่มา แต่พี่รุธเขาอาสามารับ แต่ว่าขากลับรถเสียนะคะ ก็เลยมาช้าไปหน่อย ทำไมถึงได้ไว้ใจผู้ชายคนอื่น วันไหนที่พี่ไปรับไปส่งไม่ได้ ต่อไปพี่จะให้คนขับรถไปรับส่งก็แล้วกัน อีกอย่างวันนี้ พี่ก็ให้คนขับรถไปรับแล้วนะ ทำไมถึงได้กลับมากับมันได้ ก็วันนี้คุณลุงคุณป้าไปธุระ ก็เลยใช้คนขับรถนะคะ คุณป้าน่ะโทรบอกแล้ว แล้วลูกตาลเองก็บอกว่าจะนั่งแท็กซี่กลับมา เอาเถอะเอาเถอะ วันหลัง ถ้าไม่มีรถจริงๆ พี่จะไปรับด้วยตัวเอง รอหน่อยก็แล้วกัน ทำไมต้องอารมณ์เสียใส่ลูกตาลด้วยล่ะคะ ลูกตาลก็แค่กลับกับพี่รุธเอง ก็พี่หึงไง อะไรนะคะพี่นาวา ชายหนุ่มพลั้งปากพูดไปแล้วก็อดเขินไม่ได้ คือพี่เออ สงสัยลูกตาลจะหูฝาด ถึงได้ยินพี่นาวาบอกว่าหึงลูกตาล ไม่ได้หูฝาดหรอก พี่พูดจริงๆ พี่รักลูกตาล อะไรนะคะ เป็นแฟนกับพี่นะลูกตาล หญิงสาวยิ้มขัดเขิน แต่แล้วก็แบ่งรับแบ่งสู้ ลูกตาลยังไม่พร้อมจะมีแฟนค่ะ ขอลูกตาลเรียนจบมหาวิทยาลัยก่อนนะคะ ก็ได้ นานแค่ไหนพี่ก็จะรอ ถ้าลูกตาลคิดว่าใจตรงกันกับพี่ น้อย ไม่มีทางหรอก ที่แกจะได้ตัวพี่นาวาไป ฝันไปเถอะนางลูกตาล แก้วตาวาววับ วันต่อมาเธอจึงออกอุบาย โทรศัพท์หาลูกตาล ฮัลโหลลูกตาล สวัสดีค่ะคุณแก้ว มีอะไรหรือเปล่าคะ ถึงได้โทรมาเอาเวลานี้ ช่วยไปเอาของฉันที่โรงแรมได้ไหม เมื่อคืนนี้ฉันไปนอนที่โรงแรมหนึ่งอ่ะ แล้วลืมของเอาไว้ เป็นของสำคัญมากเลย ฉันติดธุระสำคัญ ฉันไปเอาไม่ได้ ได้สิคะ เดี๋ยวลูกตาลไปเอาให้นะคะ ลูกตาลถูกหลอกไปที่ห้องห้องหนึ่ง มาถึงก็มีรุธนั่งรออยู่ก่อนแล้ว พี่รุธ มาทำอะไรที่นี่คะ ก็มารอให้ความสุขน้องลูกตาลนะสิจ๊ะ หมายความว่ายังไง ไม่พี่ชื่นใจซะดีๆ น้องลูกตาล นี่คิดจะทำอะไรอ่ะ แล้วคุณแก้วอยู่ไหน แก้วเขาก็มาส่งพี่ แล้วก็ส่งน้องลูกตาลตามมายังไงล่ะจ๊ะ อะไรนะ นี่ร่วมมือกันคิดจะปล้ำฉันอย่างนั้นเหรอ ลูกตาลรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร แต่ใช่ว่าจะปล่อยให้ใครทำอะไรง่ายๆ เธอซัดจนรุดหมอบกระแตอยู่หน้าห้องพักนั่นเอง คิดเหรอว่าจะทำอะไรฉันได้ รู้จักอีลูกตาลน้อยเกินไปซะละ แก้วเองพอรู้ว่ารุธทำงานพลาดก็มาด่าเขาถึงห้อง ไอ้โง่ไอ้ชั่วเอ้ยทำงานประสาอะไรของแกถึงได้ปล่อย ให้นางลูกตาลมันจับได้ซัดจนหมอบกระแตแบบนี้ นี่ คุณอย่ามาว่าอะไรผมนะทำไมคุณไม่บอกผมสักคำ ว่านางลูกตาลมันเป็นมวย ฮะ ทำไมจะต้องให้ฉันบอก คุณเป็นผู้ชายอกสามศอกสู้ผู้หญิงคนเดียวก็ไม่ได้โคตรกระจอก น้อยปากดีอย่างนี้ไม่เช็ดปากให้สักทีมา ว่าแล้วชายหนุ่มก็ตรงเข้ากระชากแขนของแก้วแล้วโยนขึ้นไปบนเตียง ในที่สุดแล้วแก้วก็ตกเป็นของรุธเขาถ่ายคลิปเอาไว้ เพื่อประจานเธอและก็ขู่เอาเงินเธอจนหญิงสาวแทบจะหมดตัว ส่วนลูกตาลเรียนจบนาวาก็ขอเธอแต่งงานเธอจึงบอกให้เขาไปสู่ขอกับพ่อของเธอก่อน นาวาจึงพาพ่อแม่ไปที่บ้านป่าของเธอ พ่อของลูกตาลตัดสินใจยกให้โดยไม่รับสินสอดแต่ชายหนุ่มให้สินสอดไปเป็นจำนวนสิบล้านบาทและรับพ่อของลูกตาลมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพจึงกลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นส่วนณัฐการก็ต้องปวดหัว ที่ลูกสาวมาขอเงินไปให้รุธตลอดเวลา แกจะขอเงินอะไรฉันนักหนาฮะ ฉันปวดหัวกับแกจะตายอยู่แล้วนะฮึ นางแก้ว ถ้าแม่ไม่ให้มันก็จะเอาคลิปหนูไปประจาน แม่ หนูไม่อยากอับอายไปมากกว่านี้นะ ให้เงินหนูมาเถอะ อะไรของแกเนี่ย แกขอเงินฉันทุกเดือนเดือนละสองสามหมื่นไปให้เอรุธเนี่ยโอ๊ยฉันอยากจะบ้าตาย แก้วเหมือนน้ำท่วมปากทำอะไรไม่ได้ ทำได้แค่หาเงินส่งให้รุธเพื่อไม่ให้เผยแพร่คลิปของเธอและเธอไม่กล้าอยู่บ้านนี้แล้วเพราะกลัวคดีที่ลูกตาลไปแจ้งความเอาไว้จึงได้แต่แอบมาขอเงินแม่ เพราะตอนนี้เธอเองก็เรียนไม่จบแถมงานยังไม่มีทำรับกรรมไปเต็มๆก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสั้นสะใภ้บ้านโคกหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ